เทศกาลหน้าหนาวใกล้มาถึงแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหาคาเฟ่ถ่ายรูปธีมคริสต์มาสอยู่ วันนี้ซีอิ๊วจะพาไปตะลุย 4 คาเฟ่ย่านกรุงเทพและปริมณฑลที่ตอนนี้เนี่ยเขาจัดธีมคริสต์มาสแล้วน่ารักมากๆเลย เทศกาลแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอยนะคะ แต่ละร้านเนี่ยบรรยากาศดีตกแต่งสวยถ่ายรูปออกมาคือปังแน่นอนค่ะ จะมีร้านไหนกันบ้างเนี่ยเราขับไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะวันนี้เราก็พามาคาเฟ่ค่ะ ใครที่หาแหล่งเช็คอิน แต่งตัวคริสต์มาสมาถ่ายรูปคาเฟ่ในกรุงเทพและปริมณฑลวันนี้เนี่ยเราจะไปให้กี่ที่เนี่ยติดตามดูช่องซีอิ๊วมาแล้วเจ้าเลยนะคะ วันนี้เนี่ยที่แรกเราก็มาคาเฟ่ Take a Break ตรงนี้จ้า แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปฝากนะทุกคน ที่นี่ก็อยู่พุทธมณฑลนะคะ เริ่มจัดแล้วนะก็จะเป็นคาเฟ่แรกๆที่จัดวิเธอสวยมาก การตกแต่งคือเรียบแล้วแบบว่าดูเก๋ๆอ่ะออกโทนสีน้ำตาลดูดีดูเหมือนอยู่อังกฤษอ่ะตอนนี้แดดแรงมากเรามาถึงตอนเที่ยงนะแต่คือสวยมากเป็นทรงเป็นทรายเดินเข้าไปถ่ายกับป้ายของร้านเขาอุ้ยแก ฉันชอบแบบลุคแบบอังกฤษ มาล้มๆกันเถอะ อุ้ยสวย อุ้ย ให้อารมณ์แบบคริสต์มาสเวอร์ สวยเนี่ยจริงๆถ่ายได้ทุกมุมเลยอะ ครัวเป็นครัวเปิดด้วยนะเราสามารถเห็นได้ในครัวเลยอะ สวยเนาะ สวยจุงเบย เขานั่งไหนกัน อุ้ยมีมุมถ่ายรูปหลายมุมมาก นี่มีฉากแบบหิมะโอ้เราก็กินข้าวที่นี่เลยเพราะว่ามีอาหารคาวด้วยใช่ไหมคะ โอ้โซนคาเฟ่จะเป็นโซนนี้ อุ้ยสวย ดูดิสวยหมดเลยมุมอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไปฝากนะคะ feel เขาใหญ่เนาะใครที่แบบว่าเบื่อเบื่ออากาศในกรุงเทพก็ขับรถมานิดนึงก็ได้ feel บรรยากาศที่แบบว่าร่มรื่นแล้วตอนนี้เขาจัดเป็นแบบว่าธีมดูดิเขาไปถ่ายรูปกันน่ารักไหมนั่นนั่งพื้นแล้วนึง ทั้งของคาวทั้งของหวานคือที่เนี่ยจบนะทุกคนแล้วตอนนี้นะที่นี่ที่เราบอกว่าจบที่เดียวทั้งของคาวและของหวานตอนนี้เราสั่งของคาวมาแล้วค่ะเขาก็จะมีแยกประเภทให้ด้วยนะแบบว่าจะเอาฝรั่งจะเอาไทยหรือจะเอาอะไรอย่างเงี้ยมีอิตาเลียนมีไทยแต่ว่าเมื่อกี้ดูเมนูอิตาเลียนแล้วอะรู้สึกว่าเราคงเหมาะกับอาหารไทยแล้วฉันซึ่งสั่งนี่จ้ะ กะเพราหมูสับ ต้มยำปลาคังวันนี้เอาน้ำข้น อันนี้คือไข่เจียวหมูสับนะแล้วก็มีปลากระพงทอดราดน้ำปลาส่วนเมนูเนี้ยค่ะเป็นยำมะม่วงแซลมอนอันนี้น่าจะสดชื่นอะดูสีสันก็คือแบบน่ารักดูดิสีส้มสีเขียวสีชมพูมาครบสีมากเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันแรกเลยละกัน นี่ สดชื่น อร่อยอ่ะ ขอกินแบบคำใหญ่ๆที่ใส่ทุกอย่างเข้าไป พอกินทุกอย่างในคำเดียวมันมีทั้งรสพริก รสมะม่วงรสแซลมอนแล้วก็รสแบบว่าตะไคร้อ่ะอร่อยเมนูต่อไปคือกะเพรา กะเพรารสชาติแบบกะเพราโบราณเหมือนใส่พริกแห้งเลยอ่ะ อร่อยมากเลย เรากินเมนูน้ำบ้างดีกว่า วันนี้เราจะไปหลายที่นะดังนั้น อันนี้แค่เซิร์ฟที่แรก เราว่าที่ Take a Break เนี่ยเหมาะกับครอบครัวได้ด้วยนะปกติถ้าเราไปคาเฟ่มันก็จะมีแต่ไอติมเค้กน้ำหวานใช่ปะ แต่ที่เนี่ยมีทั้งอาหารคาวและอาหารหวานแล้วก็อาหารคาวเนี่ยก็มีให้เลือกทั้งแบบจะเอาแบบอิตาเลียนจะเอาไทยคือมีหมดเลย และที่นี่ยังมีจัดงานด้วยเพราะว่าที่เราเห็นคือ งานแต่งงานเล็กๆแบบน่ารักมากเขาจัดในสวนน่ะน่ารักมากอ่ะ บรรยากาศดีค่ะ ควรจะมาสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวเก็บรูปไปฝากกันนะว่าคาเฟ่ที่เนี่ยเราได้รูปมุมไหนจุดไหนบ้างคะ ทุกคนมุมนี้ถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนแบบสวิตเซอร์แลนด์นะแกซึ่งที่นี่คือประเทศไทยนะจ๊ะดูดีมีแซนต้าบันได จริงๆอ่ะชั้น2เขาเปิดนะแต่เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะวันนี้เรามาวันธรรมดาก็เลยไม่ได้ขึ้นชั้น2
ร้านแรกนะคะ Take a Break Cafe ร้านนี้เนี่ยบอกเลยนะว่ามีทั้งของคาวและของหวานในร้านเดียว เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ย่านพุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะ บรรยากาศเหมือนได้ไปเที่ยวเขาใหญ่เลย มีมุมให้เลือกนั่งทั้ง indoor outdoor ซึ่งมุม indoor เนี่ยเขามีหลายโซนนะ มีทั้งโซนคาเฟ่และโซนรับประทานอาหาร โซนรับประทานอาหารจะมี 2 ชั้นด้วยนะคะ แต่โซนชั้น 2 เนี่ยเขาจะเปิดให้เข้าเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเลย ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ทางร้านเนี่ยมีธีมคริสต์มาสอยู่บอกเลยว่าสวยทุกมุม การตกแต่งร้านนะคะก็จะเป็นสี earth tone ค่ะ ใครที่ไปที่นี่ก็จะได้รูปสวยๆแน่นอนเลย นอกจากนี้ทางร้านยังมี glass house อีกด้วย ที่แยกออกจากตัวอาคารอยู่ในสวนสีเขียวๆ เอาไว้ให้เช่าจัดงานแต่งอีกด้วยค่ะ Mood and Tone คืออบอุ่นสบายๆ บ่าวสาวคนไหนนะคะ ที่กำลังหาสถานที่แต่งงานน่ารักน่ารักอยู่ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยค่ะสำหรับเมนูอาหารของร้านนะคะ ก็จะมีทั้งอาหารอิตาเลียนอาหารไทย และเมนูกาแฟ ซึ่งตอบโจทย์มาก ไม่ว่าจะพาครอบครัวมาทานข้าว หรือพาเพื่อนพาแฟนมาเที่ยวมาถ่ายรูปนั่งจิบกาแฟสั่งเค้กหรือจะทานอาหารเล่นยังได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่เที่ยวที่น่าสนใจในวันหยุดมากๆเลยจ้ะ การแต่งตัวซีอิ๊วแนะนำนะคะ ว่าใครจะมาถ่ายรูปธีมคริสต์มาสที่นี่เนี่ยให้เน้นเป็นสีสดใสให้เข้ากับธีมไปเลย ถ่ายรูปออกมาคือสวยมาก ใครหาสถานที่หรือธีมคริสต์มาสอยู่แนะนำที่นี่เลยค่ะ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะ ปริมณฑลเอง เดี๋ยวอิ๋วจะแปะรูปที่ได้จากคาเฟ่นี้ให้ดูนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ อีกคาเฟ่หนึ่งเนี่ยอยู่โซนปทุมธานีจากตรงนี้ไปก็น่าจะไม่ไกลมาก พาทุกคนไปใน one day trip อีกแล้ว ทริปนี้เป็นทริปคาเฟ่ที่มีซานต้าหรือจัดธีมคริสต์มาสแล้วเอาไว้ถ่ายรูปกันปะเราไปคาเฟ่ต่อไปกันเลยค่ะ ทุกคนมาถึงคาเฟ่ที่ 2 แล้วนะคะ วันนี้คือ Sunday in 345 ตรงเนี้ยคืออยู่ถนน 345 ที่จอดรถข้างหลังอะกว้างขวาง แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่เรียกว่าระดับแบบกลางๆ แล้วกันแล้วมุมถ่ายรูปเยอะ อันนี้คือแค่โซนหน้าร้าน แดดที่เรามาถึงเนี่ยตอนบ่าย 2นะกำลังดีเลยมีต้นโอลีฟแล้วข้างในก็จะเป็นห้องแอร์เย็นๆ ไปข้างในกันไป
ร้านที่ 2 ค่ะ Sunday in 345 Cafe มากันต่อที่นี่เลยนะคะ เป็นคาเฟ่ย่านปทุมธานีธีมปกติเนี่ยเขาจะเป็นธีมทะเลทรายสวยๆ มาถ่ายรูปเนี่ยคือต้องชอบมากๆแน่ๆเลยค่ะ แต่ความพิเศษของคาเฟ่ในตอนนี้คือทางร้านเขาจัดธีมคริสต์มาสแล้วนะ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมทั้ง indoor และ outdoor อีกแล้ว feel เดินเล่นในทะเลทรายที่จัดเทศกาลคริสต์มาสอะแก พื้นที่ร้านกว้างขวางเดินถ่ายรูปได้ชิลๆสบายๆเลย เหมือนได้ไปปาร์ตี้คริสต์มาสริมทะเลทราย เมนูของทางร้านก็มีทั้งขนมและเครื่องดื่มนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย แต่ว่าบอกก่อนเลยว่ามาที่นี่เนี่ยเราต้องสั่งน้ำคนละ1แก้วนะคะ 1 คนต่อ 1 เมนูค่ะ และแต่งตัวไปเนี่ยเอาให้จัดหนักจัดเต็มเลยนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเปลี่ยนชุดไม่ได้จ้ะ ใครที่จะเปลี่ยนชุดเนี่ยทางร้านเขาจะปรับ 10,000 บาทเลยนะ น่ากลัวมากๆเลยอะ่ะ อย่าเปลี่ยนชุดนะจ๊ะสาวๆ รักษากฎกติกาเขานิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอิ๋วเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแล้วจะแปะรูปให้ดูด้วยนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่นี่แล้วนะคะ Holiday Pastry นะคะ ที่เนี่ยเป็นร้านคาเฟ่ของดาราด้วยนะ ของคุณอินสาลินใช่ปะของคุณอินสาลินแบบเขาบอกว่าหล่อ แต่ว่าเรามาร้านเขา ร้านจัดสวยมาก คือตอนแรกคิดว่าเลี้ยวเข้ามาได้ไหม แกมันเลี้ยวเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นแบบว่าเหมือนอเวนิวอ่ะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ร้านเดียว นอกจากมีที่นี่แล้วนะ ก็ข้างๆนี่ก็เป็นคาเฟ่ ข้างหลังก็เป็นคาเฟ่ แล้วก็ยังมีอเวนิวที่สามารถถ่ายต้นคริสต์มาสได้เยอะมากดังนั้นอะถ้าใครเอามาหลายชุดอะเราว่าที่เนี่ยคุ้มค่าเพราะว่าอะไรรู้ปะถ่ายคาเฟ่สักชุดหนึ่งไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายตรงมุมของอเวนิวอีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคุ้มสำหรับสายเช็คอินหรือสายถ่ายรูปนะคะ ควรจะมาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะอยู่เจริญนครซอย 10 นะ หรือว่าหาชื่อร้านก็ได้ปักหมุดอะตรงเป๊ะไม่มีมั่ว ไปดูข้างในกันไป
ร้านที่ 3 ค่ะ Holiday Party ว้าว ร้านนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ 3 ที่เรามา เป็นร้านของคุณอินสาลินเลย จะบอกว่าร้านนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นร้านขนมเจ้าดังจาก IG มาสู่การเปิดเป็นคาเฟ่แบบสวยๆ ย่านเจริญนคร ที่บอกเลยค่ะว่าจบครบที่เดียวจริงๆ จะอยู่มุมไหนก็ถ่ายรูปสวยๆ ยิ่งหน้าร้านสวยมาก เพราะว่าเขาจัดธีมคริสต์มาสให้อยู่สุดอลังการมากมีทั้งอาหารเบเกอรี่ เค้ก เครื่องดื่ม พิเศษพิเศษ ช่วงนี้เนี่ยถ่ายรูปในร้านอาจจะคนเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาคล้ายๆ Avenue ค่ะ สามารถออกมาถ่ายรอบๆร้านได้นะคะ เพราะว่าเขาจัดต้นคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงกลางคืนจะมีกิจกรรมปล่อยหิมะลงมาให้ถ่ายรูป บอกเลยค่ะว่าเกาหลีสุดๆอ่ะแอบบอกเลยนะว่าที่นี่ไม่ได้มีแต่ของหวาน ใครที่มาทานอาหารเขาก็มีเมนูให้เลือกหลายเมนูเลยนะคะ และจะบอกว่าโซนอเวนิวข้างในมีร้านหมูกระทะด้วย ที่นี่มาเลยจ้ะที่จอดรถกว้างขวาง จะกินคาเฟ่กินเค้กและเดินออกมากินหมูกระทะก็ชิลๆนะ การแต่งตัวที่นี่เนี่ยเป็นสีสันสดใสหรือจะเป็นโทนขาวดำก็น่ารัก ได้ feel เกาหลีเกาใจแนะนำเลยนะ ทุกคนตอนนี้กำลังฮิตมากๆ มาแล้วไม่ผิดหวังจ้า ได้รูปสวยๆแน่นอนเลย
ทุกคนคะเมื่อกี้ก็คือเข้าไปข้างในมาแล้ว แต่ว่าคนเยอะมากแบบมหาศาลเลย เวลาจะได้นั่งโต๊ะเราต้องลงคิวไว้ แต่เมื่อกี้มีประมาณ 3-4 คิว เราก็เลยซื้อน้ำ1แก้วนะคะ น้ำเนี่ยจะได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะนั่งโต๊ะคือต้องรอคิว แต่ไม่เป็นไรไหนๆก็มาถึงแล้ว มีจุดถ่ายรูปเยอะมากก็อุดหนุนเขาหน่อย แล้วก็ถ่ายรูปหน้าร้าน ข้างร้านและอเวนิวคือสวยทุกจุดไม่จำเป็นจะต้องรอคิวนะสำหรับใครที่จะเช็คอินหลาย ๆ ที่ที่นี่ก็เหมาะเหมือนกันค่ะ เปลี่ยนได้หลายชุดนะ คนคะแล้วนี่ก็เป็นคาเฟ่หรือร้านอาหารที่เราพลาดกันไม่ได้เลย ใครที่อยู่กรุงเทพเนี่ยต้องมาเลยนะคะ ที่นี่ก็คือช็อคโกแลตวิลล์นั่นเองค่ะ จะบอกว่า 39 ปุ๊บได้อีกมุม 39 ปุ๊บได้อีกมุมคือได้หลายมุมมากๆ เนี่ยพอเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็ได้อีกมุมหนึ่งพอหันมาฝั่งเนี้ยคือ ก็ได้อีกมุมหนึ่งที่นี่คือถ่ายรูปสะใจไปเลยนะ แต่ว่าใครไม่ได้มานานแล้วเนี่ย ที่เนี่ยตอนเนี้ยเขาเก็บค่าเข้า 100 บาทต่อคนนะคะ แล้วเอาไปเป็นส่วนลดอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ได้ข้างในนะคะ ใครจะมาก็เตรียมเงินสดไว้ด้วยเนาะเมื่อกี้เขาบอกว่ารับเป็นเงินสด เดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันค่ะ ไป
ร้านที่ 4 จ้าช็อกโกแลตวิลล์ที่สุดของวันนี้คือสุดท้ายต้องร้านนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะธีมคริสต์มาสต้องเป็นที่นี่เลยช็อกโกแลตวิลล์เขาจัดใหญ่จัดหนักจัดเต็มทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้คืออลังการมากเพราะปีนี้เนี่ยเขามาในธีมคริสต์มาส Wonderland จัดใหญ่อลังการสุดๆกว่าทุกปีที่ผ่านมาที่นี่จะเป็นร้านอาหารมีขนมหวานด้วยมีคาเฟ่มีหลากหลายมุมนะคะให้เลือกถ่ายรูปเรียกได้ว่าเรายืนอยู่จุดเดียวหันซ้ายได้อีกมุมหันขวาได้อีกมุมหันหลังกลับได้อีกมุมคือแกมุมสวยทุกจุดจริงๆจะถ่ายมุมไหนก็สวยอลังการทุกมุมความรู้สึกเหมือนอยู่ในหมู่บ้านของลุงซานต้าเลยเหมือนบินไปต่างประเทศแต่อยู่แค่กรุงเทพนี่เองค่ะใครที่ไม่ได้มาทานอาหารก็สามารถเข้ามาชมและถ่ายรูปสวยๆได้ที่นี่เนี่ยเขาจะมีค่าเข้าคนละ100 บาทแต่สามารถนำบัตรเนี่ยไปแลกเป็นไอติมป๊อปคอร์นน้ำดื่มหรือจะเป็นที่คาดผมที่คาดผมจะมีเฉพาะช่วงธีมคริสต์มาสช่วงนี้นะคะเวลาที่จะไปเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะใครอยากได้แสงกลางวันก็ตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4 5 โมงได้เลยแต่ถ้าใครที่บอกว่าติดธุระกว่าจะเลิกงานมาถึงทุ่ม2ทุ่มบอกเลยว่าได้อีก feel หนึ่งที่นี่เนี่ยถ่ายรูปได้ทั้งวันจริงๆค่ะบรรยากาศดีๆถ่ายรูปสวยๆและเขาก็ยังมีกิจกรรมขบวนพาเหรดด้วยนะทุกคนน่ารักมาก พาลูกๆมาเนี่ยติดใจแน่นอนเลยค่ะ การแต่งตัวธีมคริสต์มาสของเราวันนี้ก็คือแต่งเต็มมาเลย ถ่ายรูปออกมาแล้วไม่ drop แน่นอนเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเปลี่ยนชุดได้ด้วยนะ ใครที่แบบว่าเป็นสายถ่ายรูปสายคอนเทนต์นะคะ สามารถเปลี่ยนชุดได้ ห้องน้ำเขามีแอร์ด้วย แต่ว่าอย่ารบกวนคนอื่นเนาะ ถ้าเป็นกองใหญ่ก็อาจจะต้องเสียเงิน แต่ถ้าเรามาถ่ายมือถือก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ
เฮ้ยแกเขาที่นี่เขามีการแสดงด้วย แล้วเราอะมาเวลาที่เขาแสดงพอดีดูดิ มาแล้ว น่ารักมาก น้องหมีตกเบ็ด น้องหมีจะชนสะพานไหมเธอว่า น่ารักมากทำเป็นได้ปลาเห็นนะเปลี่ยนเบ็ด ดูดูเอาเน่ เน่ กลายเป็นคนเยอะเลยตรงนี้ แต่ว่าที่เนี่ยมีหลายมุมมากๆ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝาก ก็น่ารักนะเธอ เสาเนี่ยตรงเนี้ยเราจะขึ้นไปป่ะฉันเห็นคนขึ้นไป แล้วก็ถ่ายลงมาแบบสวยมากเลยอ่ะ ไม่คือหลอกกลัว <laughs> ปลาปลอมมากน้องหมี ทุกคนคือเราอยู่ตรงเนี้ยอีก 10 นาทีจะมีขบวนพาเหรดอีกแล้ว แล้วคูปองเมื่อกี้ที่เราเสียมาก็คือเอามาแลกเป็นป๊อปคอร์นน้ำอุ้ยไม่ใช่ ได้อะไรบ้างนะจ๊ะพี่
ได้ค่ะป๊อปคอร์นน้ำเปล่าเป๊ปซี่เซเว่นอัพ ซันต้ากระทาไฟที่คาดเดียว
อ๋อ เธอแลกได้หลายอย่างแล้วน้ำเปล่าก็ได้ ป๊อปคอร์นก็ได้ ไอติมก็ได้ แล้วก็นี่ คาดผมคาทาไฟตรงนี้ได้หมดเลย ใครที่เข้ามาอย่าลืมเอามาแลกกันนะคะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้เราก็เดินวนเป็นวงกลมแบบนี้นะ เดินทางเข้าตรงนู้นอ้อมออกมาแล้วทางออกฝั่งนี้นะคะ จะได้เดินครบและเอาวิวทั้งหมดของช็อกโกแลตวิวเพราะบางคนเนี่ยเดินเข้าทางนั้นแล้วออกทางนู้น ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ควรมาเลยนะ เป็นห้องไฟตรงนี้ค่ะ คนถ่ายก็ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็มีน้ำพงน้ำพุตรงนี้ก็ยังถ่ายรูปได้อยู่นะคะ ทุกคนคะแล้วตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนบ้าน size mini พอเราไปอยู่เรากลายเป็นยักษ์เลย ด้านนอกก็คือยังถ่ายรูปได้ไม่ใช่แค่ด้านในนะ ใครที่มาช็อกโกแลตวิวอ่ะอย่าลืมนะ หลาย ๆ จุดเช็คอินที่เราพาไปเช็คอินนะคะ คลิปนี้สำหรับสาวกที่ชอบถ่ายรูปโดยเฉพาะเลย ใครกำลังหาคาเฟ่ที่ต้องถ่ายชุดคริสต์มาสแดงเขียวหรือว่าธีมคริสต์มาสอยู่นะคะ ตามไปได้เลยนะคะ จะบอกว่าฟินสุดๆ วันนี้ One Day Trip ของเราก็จบลงแล้ว หวังว่าเพื่อนๆ จะได้ที่ถ่ายรูปกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอไปดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนนะทุกคน ไป ใครใกล้ก็ต้องมาที่เนี่ย
สำหรับวันนี้นะคะซิวก็ได้พาทุกคนมาตะลุยทั้ง 4 คาเฟ่จัดหนักจัดเต็มในธีมคริสต์มาสแล้วบอกเลยนะคะว่าแต่ละที่คือสวยมากๆๆๆๆๆกอไก่ล้านตัวไปเลยคริสต์มาสนี้ใครที่มองหาสถานที่ถ่ายรูปหรือคาเฟ่ก็ตามกันมาเลยนะคะ แต่ละที่อ่ะครบจบไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มขนมมุมถ่ายรูปคลิปหน้าอยากให้ยูไปไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะคะทุกคนหรือว่ามีที่ไหนสวยๆอีกเนี่ยเม้นมาบอกกันบ้างนะคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย